ข้อดีข้อเสียของการฉีดฟิลเลอร์คางกับการผ่าตัดคางเลือกวิธีไหนดี ฉีดฟิลเลอร์คางแล้วผ่าตัดเสริมคางได้ไหม ฉีดฟิลเลอร์คางด้วยเทคนิคเดียวกับการผ่าตัดคางดีอย่างไร สวัสดีค่ะ หมอวา V Square Clinic นะคะ ใครที่มีปัญหาคางสั้น คางตัด คางถอย หรือคางไม่เท่ากัน แล้วอยากปรับรูปหน้าให้เรียวสวยได้สัดส่วน จะเลือกฉีดฟิลเลอร์คางหรือผ่าตัดคางแบบไหนดี รวมถึงข้อดีข้อเสียของการฉีดฟิลเลอร์คางและการผ่าตัดคางมีอะไรบ้าง และอีกหนึ่งคำถามที่หลายคนสงสัยนั้นก็คือ ฉีดฟิลเลอร์คางแล้วจะผ่าตัดเสริมคางได้ไหม เดี๋ยวเรามาไขข้อสงสัยไปพร้อม ๆ กันเลยค่ะ มาพูดถึงข้อดีข้อเสียของการฉีดฟิลเลอร์คางและการผ่าตัดคางกันก่อนนะคะ ข้อดีของการฉีดฟิลเลอร์คางข้อแรกนะคะ ก็คือปรับรูปหน้าให้เรียวขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ แล้วก็เห็นผลหลังทำทันทีค่ะ สามารถปรับคางให้ยาวขึ้น โดยไม่ต้องผ่าตัด ไม่มีแผล ไม่ต้องพักฟื้น สามารถใช้หน้าได้เลยค่ะ ที่สำคัญมีความปลอดภัยสูง เพราะเป็นฟิลเลอร์แท้ สามารถสลายได้เองตามธรรมชาติ โดยไม่มีสารตกค้างค่ะในส่วนของข้อเสียก็คือไม่สามารถเสริมคางให้ยาวมากๆได้นะคะ อย่างในคนไข้ที่มีคางสั้นมากแล้วอยากให้คางยาวหรือคางดูแหลมเกิน1เซน อันนี้ก็ไม่สามารถทำได้นะคะ การฉีดฟิลเลอร์คางค่ะ ผลลัพธ์นี้อยู่ไม่ถาวรนะคะ ส่วนใหญ่ก็ประมาณปีถึง2ปี แต่ถ้าฟิลเลอร์สลายก็สามารถกลับมาฉีดซ้ำใหม่ได้ค่ะ ในส่วนของการผ่าตัดคางก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียเช่นกันค่ะ ข้อดีก็คือสามารถเสริมคางให้ยาวมากๆได้ตามขนาดของซิลิโคนนะคะ แล้วก็ผลลัพธ์จะอยู่ได้ถาวรค่ะส่วนข้อเสียนะคะ เนื่องจากเป็นการผ่าตัดเนี่ยทำให้ต้องมีการพักฟื้น มันก็จะมีแผลที่เราต้องดูแล ถ้าเกิดเราดูแลแผลไม่ดีเนี่ยก็จะทำให้เกิดการติดเชื้อได้ค่ะ ส่วนข้อเสียอีกข้อหนึ่งนะคะ ถ้าเราเลือกซิลิโคนไม่รับกับแนวกรามเนี่ยก็จะทำให้หน้าเราดูไม่เป็นธรรมชาติค่ะ หากต้องการแก้ไขเราต้องมีการผ่าตัดซ้ำนะคะ เพื่อเปลี่ยนซิลิโคนใหม่เท่านั้นค่ะ แล้วจะเลือกฟิลเลอร์คางหรือการผ่าตัดคางแบบไหนดีกว่ากัน ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ขึ้นกับรูปหน้าเดิม แล้วก็ความต้องการของคนไข้ค่ะ การฉีดฟิลเลอร์คางก็จะเหมาะกับคนที่ไม่ต้องการผ่าตัด ไม่อยากมีแผล ไม่ต้องการการพักฟื้น แล้วก็อยากเห็นผลทันทีค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็จะเหมาะกับคนที่คางไม่สั้นมากนะคะ ส่วนการผ่าตัดเสริมคางก็จะเหมาะกับคนที่ต้องการให้คางอยู่ยาวถาวร ยอมรับความเสี่ยงในการผ่าตัดได้ แล้วก็มีความพร้อมในการดูแลตัวเองช่วงพักฟื้นค่ะสำหรับคนที่คางสั้นคางตัดมากๆ หมอก็แนะนำให้เลือกวิธีการผ่าตัดเสริมคางค่ะ คนที่ฉีดฟิลเลอร์คางแล้วอยากเปลี่ยนเป็นผ่าตัดเสริมคางนะคะ ก็สามารถทำได้ค่ะ โดยที่อาจจะต้องรอให้ตัวฟิลเลอร์คางที่ฉีดไปเนี่ยสลายหมดก่อน หรือถ้าไม่อยากรอก็สามารถฉีดยาสลายฟิลเลอร์ด้วย hyaluronidase ได้ค่ะ ปัจจุบันเทคนิคการฉีดฟิลเลอร์คางให้ผลลัพธ์ดีไม่แพ้กับการผ่าตัดเสริมคางเลยค่ะ ซึ่งผลลัพธ์ที่ดีและปลอดภัยก็ต้องอาศัยความชำนาญของแพทย์ด้วยนะคะ โดยทีมแพทย์ V Square Clinic จะใช้เทคนิคฉีดลงไปใต้เยื่อหุ้มกระดูก เป็นเทคนิคเดียวกับการเสริมคางแต่ไม่ต้องผ่าตัด ซึ่งถ้าใช้เทคนิคนี้แล้วเนี่ยจะทำให้คางดูสวยมีมิติและเป็นธรรมชาติ ช่วยชะลอการยุบตัวของกระดูกคาง และทำให้กระดูกคางในบางเคสยาวขึ้นด้วยค่ะ ในทางกลับกันถ้าเราฉีดฟิลเลอร์ตื้นๆ ก็จะทำให้ดูเป็นก้อน ไม่ละมุนไม่เป็นธรรมชาติ พอฟิลเลอร์สลายก็จะทำให้คางเราดูไม่สวยนะคะ ก็เหมือนลูกโป่งที่ขยายแล้วฟีบลง ดังนั้นหากใครสนใจที่จะฉีดฟิลเลอร์คาง ก็ต้องเลือกฉีดกับแพทย์ที่มีประสบการณ์และใช้เทคนิคที่ถูกต้องค่ะ การฉีดฟิลเลอร์คางเป็นทางเลือกที่ดีในการปรับรูปหน้า เหมาะกับคนไข้ที่ต้องการเห็นผลลัพธ์ทันที ดูเป็นธรรมชาติ และไม่ต้องการการพักฟื้นค่ะ หากแพทย์ใช้เทคนิคที่ถูกต้องก็จะได้ผลลัพธ์ดี สวย ไม่แพ้การผ่าตัดเลยค่ะ หากใครที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับการฉีดฟิลเลอร์คาง แนะนำให้เข้ามาปรึกษาหมอที่คลินิกได้เลยนะคะ ถ้าใครไม่อยากพลาดสาระดีๆแบบนี้ หมอฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่อง V Square Clinic ด้วยนะคะสำหรับใครที่มีคำถามเพิ่มเติม คอมเมนต์มาสอบถามหมอได้เลยค่ะ หรือใครที่อยากปรึกษาหมอสามารถแอดไลน์มาปรึกษาหมอได้เลยนะคะ หมอตอบเองค่ะ